สวัสดีพี่น้องผมสุกคนครับผม มื้อนี้ผมสิพาเฮ็ดเมนูเมกันครับพี่น้อง เมนูนี้เป็นเมนู พี่น้องกับ ออมเล็ตครับพี่น้อง จะพาไป ลงมือเฮ็ด แล้วก็ ไปกินข้าวนำกันเลยครับพี่น้องครับผมไปลงมือเฮ็ดกันเลยครับผมไปเลยครับ
โอ้ยนอนายนอนายเลี้ยวเห็นหน้าดอกเช้าหน้าหดหูเฮ็ดแต่ปูแต่ปูไอ้ทนสู่บ่ถอยฝนบ่ย้อยก็ยังคอยดับผงฝนบ่ลงมาห้วยก็แม่นสวยตายแรงดำหน้าแห้งเบิดแห้งกล้วยเศร้าดำแล้วเหี่ยวเมาเต้ารู้ตนเข่าทั่วกันฟ้าหอกกันลมปันฝนนี่มันเต็มที่ชาวนาดอกเธอตาหาน้ำขอความเมตตาต่างชาติรัฐบาลจงได้เมตตาผู้ที่เกี่ยวข้องเจ้าขาขอน้ำทำนาข้าวกล้ากรอบแดงช่วยทำฝนเทียมสักขา ชนะโอ้ยโศกเศร้ากันแสงจะไถควายก็ไม่มีแรงต้นหญ้าเหี่ยวแห้งควายไม่มีหญ้ากินดินแห้งลาวนอนหนาวนอนบนผาแต่ฝนพอบอกไอ้คอแงนนางเงาฟังเพิ่นเบาประกาศข่าวย่ำใดฝนนี้ไปสวนอยากไว้ห่างเฮาเอา
มาครับพี่น้องกินข้าวกันครับผม อยู่อเมริกายังไงให้เหมือนอุบลครับผม คนอื่นเขาอาจจะกิน ออมเล็ตนะครับผมแต่ผมกิน อ่อมไก่ครับผม พูดแล้ว ลูกโดดก็มีพี่น้องโอ้ยปลูกเองครับลูกโดด สุดยอดครับผมสุโก้ยแล้วครับพี่น้อง เก่าครับผม ยันเก่าแซ่บครับผมสาโททำเองคือเก่าเนาะครับผมหอม ยันเก่าแซ่บ จดจ้าครับพี่น้อง โอ้ย ความหอมอร่อยภาคภูมิใจที่คุณดื่มได้ครับ ครับพี่น้องก็ กินข้าวด้วยกันครับพี่น้องมื้อนี้ก็อ่อมไก่ครับผม อ่อมไก่ใส่ปลาแดกความข้าวเหนียวอ่อนๆครับพี่น้อง พูดแล้วเจียวปลาแดกความ นะพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับผมมามามา มาพี่น้องมา จำปลาแดกเลยครับ พูดแล้ว อ่อมไก่อ่อมไก่ สุโก้ยครับพี่น้องสุโก้ยครับผม แซ่บครับ สุดยอด ครับพี่น้อง ไก่นี่ก็เป็น คันเขามีไก่มีปลานะครับที่เขาเลี้ยงไว้น้ำบานเขาครับ ก็เอามากินครับ ยังไงครับดูแลเจ้าของพึ่งพาตัวเองด้าน อาหารนะครับผม แต่ว่าไก่ที่ผมนำมานี่เป็นที่บ้านเขาเอิ้นว่าไก่พันธุ์นะครับผมไก่พันธุ์กับ การเลี้ยงกับ เขาจะเปิดไฟอยู่ตลอดครับให้ไก่ตื่นตัวอยู่ตลอดสิป้อนอาหารให้มันกินตลอดนะครับมันก็สิใหญ่เร็ว แต่เนื้อของมันสิ นุ่ม เนื้อของมันนุ่มครับผมแล้วมันใหญ่เร็ว ถ้าเป็นไก่บ้านนะครับเฮาก็สิปล่อยมันหากินตามธรรมชาติของมันปล่อยให้มันไปกินไปโลดเนื้อมันสิแน่นนุ่มหอมแซ่บอร่อย ให้เขามันก็ให้กินเป็นเวลา คนเฮาคือกันนะครับพี่น้องครับผม คันสิเลี้ยงลูกครับก็จะให้เลี้ยงคือไก่บ้านนะครับอย่าสิสปอยมันครับผมอยากหยังก็หาให้มันอยากได้รถก็ซื้อให้มันอยากได้ รองเท้าอยากได้มือถือก็ซื้อให้มัน มันก็สิแบบ ดูแลเจ้าของบ่ได้ครับพวกนี้สิเป็นคนอ่อนแอหลายครับผมบ่ได้แก้ปัญหาโดยเจ้าของ มันพวกนี้เป็นพวกไข่ในหินนะฮะคันฮักลูกเด้อครับให้ลูกลำบากลูกสิแข็งแรงเองทั้งด้านร่างกายและจิตใจบ่ว่าเขาสิเจอปัญหาอิหยังเขาก็สิผ่านไปได้ครับผมให้เลี้ยงลูกคือเลี้ยงคือไก่บ้าน ไก่บ้านครับผมปล่อยมันไปเลยพี่น้องมันก็สิหาเคียของมันกินเองครับผม บ่ต้องไปเกลือเขามันหลายเกลือก็เป็นเวลาที่เราก็เฮาซอยลูกเฮากันครับผม ก็ ให้คำปรึกษาเนาะกับเวลายามที่เขาต้องการเท่านั้นนะครับผมนอกจากให้เขาดูแลตัวเจ้าของให้เขาลำบากความลำบากที่ให้เขาแข็งแกร่งและอดทน มื้อใดที่บ่มีพ่อมีแม่ครับผมเขาก็สิอยู่ได้ครับผมครับพี่น้อง เลี้ยงลูกครับให้เลี้ยงแบบไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อครับผม จังสิฮักไผก็ให้ ลำบากครับมันจังสิแข็งแรงและอดทนยืนได้ถือลำแข้งของตัวเจ้าของครับผม ครับพี่น้องคือเก่าครับเว้าแล้วก็เจ็บคอครับหิวน้ำโลดครับโอ้ยจวดจ้าดครับพี่น้อง เว้าหลายอย่าห่างเนาะพี่น้องเอ้ย จวดจ้าดครับผมกินข้าวนำกันครับพี่น้อง ของมันต้องมีครับผม อ่อมไก่ก็มีครับผม แจ่วปลาแดกก็มีพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆครับผม สาโทก็มี นะของคาวนะครับผมนี่ของหวานครับข้าวหมากก็มีพี่น้องไป กินข้าวนำกันครับพี่น้อง จวดจ้าดครับจ้ำแจ่วปลาแดกเลยนี่โอ้ยสุดยอดอีกแล้ว ใส่ผักชีลาวไปโอ้หอมห่วยๆพี่น้อง ผักชีลาวครับผม สุโก้ยครับผมจัดว่าเด็ด ครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพนำด้วยครับผม ก็คือเก่าครับผมพักผ่อนเพียงพอนะครับกินข้าวให้อิ่มนะครับผมอย่าสิไปเครียดหลายครับผม ออกกำลังกายเนี่ยมีเวลานะครับผม ครับผมรักพี่น้องผมทุกคนนะฮะดูแลสุขภาพด้วยครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้อง อายุยืนหมื่นหมื่นปีว่านซุยว่านว่านซุยครับผม จวดจัดสุโก้ย